การใส่บาตรคือประเพณีหรือกิจกรรมทางศาสนาของชาวพุทธ ที่พุทธศาสนิกชนจะนำอาหารหรือของใช้จำเป็นไปถวายแด่พระสงฆ์ในช่วงเช้า ขณะที่พระเดินบิณฑบาต ซึ่งเป็นการสั่งสมบุญและส่งเสริมศีลธรรมในชีวิตประจำวัน ความหมายของการใส่บาตร ใส่บาตรหมายถึง การนำอาหารหรือสิ่งของจำเป็น ใส่ลงในบาตรของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นการถวายทาน หนึ่งในทานสามอย่าง ถือเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและการแบ่งปันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การเตรียมตัวก่อนใส่บาตร 1. การเตรียมของใส่บาตร อาหารคาวหวาน เช่น ข้าวสวย กับข้าว น้ำพริก แกง ขนม ผลไม้ ของแห้งหรือของใช้ เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ข้าวสาร สบู่ ยาสีฟัน ถ้าใส่แบบแยกจากอาหาร น้ำดื่ม ควรเป็นขวดใหม่หรือสะอาด ไม่ควรถวาย เช่น ของที่มีเนื้อสัตว์ดิบ ของแอลกอฮอล์ บุหรี่ หรือของที่หมดอายุหรือเสียแล้ว 2. แต่งกายให้สุภาพ เสื้อผ้ามิดชิด สีเรียบๆ ไม่โป๊ ไม่รัดรูป ไม่ฉูดฉาด ถ้าเป็นผู้หญิงควรเก็บผมให้เรียบร้อย 3. ตั้งจิตอธิษฐานก่อน ควรตั้งจิตให้สงบ และคิดถึงการทำความดี เตรียมบทอธิษฐานในใจ เช่น ข้าพเจ้าขอถวายทานนี้ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตใจ เพื่อเป็นบุญกุศลในชีวิต ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ ขั้นตอนการใส่บาตรแบบละเอียด 1. รอพระเดินมา พระจะเดินแถวเดียวเรียงตามลำดับอาวุโส ห้ามเรียกหรือเร่ง ยืนรออยู่ข้างทางหรือบริเวณที่จัดไว้ 2. ยกมือไหว้ เมื่อพระเดินมาใกล้ ให้ยกมือไหว้แบบอัญชลี พนมมือระดับอกหรือหน้าผาก แสดงความเคารพ 3. ใส่ของลงในบาตร ค่อยๆ ใส่อาหารหรือของลงในบาตรด้วยมือทั้งสองข้างอย่างสำรวม ถ้ามีหลายอย่าง ควรใส่อย่างเรียบร้อย อย่าขว้างหรือเทอาหาร ไม่ควรสัมผัสตัวพระโดยตรง 4. กราบพระถ้าต้องการกราบพระ เช่น ในพิธีใส่บาตรหมู่ ให้ทำด้วยความเคารพสามครั้ง การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ หน้าผาก มือทั้งสอง หัวเข่าทั้งสองแตะพื้น 5. รับพร พระจะให้พร เช่น สัพพีติโย หรือ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เป็นต้น ระหว่างฟังพรให้ประนมมือไว้จนจบ แล้วค่อยลดมือลง หลังใส่บาตรแล้วควรทำอะไร อาจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หรือญาติที่ล่วงลับ ตั้งใจประพฤติดีต่อไป ทำจิตใจให้สงบ มีเมตตา ข้อควรระวัง ไม่พูดคุยเสียงดัง หยอกล้อ ขณะพระบิณฑบาต ไม่ถ่ายรูปเซลฟี่ขณะใส่บาตร เว้นแต่เป็นงานพิธี ห้ามให้ของผิดวินัย เช่น เงินสด อย่ายัดของจนแน่นเกินไป ทำให้พระต้องลำบากในการถือบาตร สรุป การใส่บาตรเป็นวิธีง่ายๆ ที่สร้างบุญได้ทุกวัน ช่วยฝึกใจให้มีเมตตา รู้จักให้ และยังช่วยสืบสานพระพุทธศาสนาอีกด้วย หากทำด้วยความตั้งใจและศรัทธา ย่อมเกิดผลดีทั้งในปัจจุบันและอนาคต
ชาวพุทธคืออะไร ชาวพุทธหมายถึงผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ หรือศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ศาสนาพุทธเน้นการพัฒนาจิตใจให้หลุดพ้นจากความทุกข์ โดยใช้ปัญญาและการปฏิบัติเป็นหลัก พระพุทธศาสนา ศาสนาแห่งปัญญาและการพ้นทุกข์ ศาสนาพุทธหรือ Buddhism มีจุดมุ่งหมายคือการพ้นทุกข์ หรือนิพพาน ชาวพุทธเชื่อว่าความทุกข์ในชีวิตมนุษย์เกิดจากตัณหา หรือความอยาก วิธีดับทุกข์คือการรู้จักทุกข์ เข้าใจสาเหตุ และปฏิบัติตามแนวทางดับทุกข์ หลักธรรมที่ชาวพุทธยึดถือ 1. พระรัตนตรัย ที่พึ่งสูงสุดของชาวพุทธ พระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบความจริงของชีวิต พระธรรม คำสอนที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรม ชาวพุทธจะไหว้พระและน้อมใจถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางใจ 2. อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐ 1. ทุกข์ ชีวิตมีความไม่พอใจ เจ็บปวด ตาย พลัดพราก 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือความอยาก หรือตัณหา 3. นิโรธ ความดับทุกข์มีได้ 4. มรรค ทางสู่ความดับทุกข์ คือ มรรคแปด มรรคแปด ทางสายกลาง แนวทางที่ชาวพุทธใช้ฝึกตนเพื่อดับทุกข์ 1. เห็นชอบ 2. ดำริชอบ 3. เจรจาชอบ 4. การกระทำชอบ 5. เลี้ยงชีพชอบ 6. พยายามชอบ 7. ระลึกชอบ 8. ตั้งจิตมั่นชอบ ศีลห้า หลักความประพฤติขั้นพื้นฐาน ชาวพุทธทั่วไปหรือฆราวาสยึดถือศีลห้าเป็นพื้นฐาน 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการเสพของมึนเมา การปฏิบัติของชาวพุทธ การทำบุญ ตักบาตร ถวายของให้พระ สร้างวัด เป็นต้น การรักษาศีล ยับยั้งจากสิ่งไม่ดีทางกายหรือวาจา การนั่งสมาธิ เจริญสติเพื่อฝึกจิตให้สงบและเห็นความจริง การฟังธรรมเทศนา เรียนรู้ธรรมะเพื่อใช้ในชีวิต การเจริญเมตตา แผ่ความปรารถนาดีให้ตนเองและผู้อื่น ชาวพุทธในโลก ศาสนาพุทธมีผู้นับถือราว 500 ล้านคนทั่วโลก นิกายหลัก เถรวาท ในไทย ศรีลังกา พม่า มหายาน ในจีน ญี่ปุ่น เกาหลี วัชรยาน ในทิเบต ภูฏาน มองโกเลีย จุดเด่นของชาวพุทธ ใช้เหตุผล ไม่เชื่อตามอย่างงมงาย ย้ำการลงมือปฏิบัติไม่ใช่แค่ความเชื่อ เน้นการพึ่งตนเองมากกว่าพึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติ มุ่งการพัฒนาจิตใจให้ถึงนิพพาน คือการดับกิเลส สรุป ด้านศาสนา ศาสนาพุทธ ผู้ปฏิบัติ เรียกว่าชาวพุทธ ศาสดา พระพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะ เป้าหมาย พ้นทุกข์ หรือนิพพาน แนวทาง ศีล สมาธิ ปัญญา หลักสำคัญ อริยสัจสี่ มรรคแปด ศีลห้า ที่พึ่งสูงสุด พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
กรวดน้ำคืออะไร การกรวดน้ำคือพิธีกรรมทางศาสนาพุทธของไทย ที่ใช้เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ เช่น ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ หรือสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่อุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะหลังจากการทำบุญ เช่น ถวายสังฆทาน ตักบาตร ฟังธรรม เป็นต้น
จุดประสงค์ของการกรวดน้ำ 1. อุทิศบุญให้ผู้ตาย เพื่อให้เขาได้รับส่วนบุญ 2. แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณที่ล่วงลับ 3. ช่วยให้ใจสงบและเบาสบายหลังทำบุญ เพราะเป็นการแบ่งปันบุญ 4. เตือนใจถึงความไม่เที่ยงและการเวียนว่ายตายเกิด การกรวดน้ำอย่างละเอียด ข้อ 1 สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ภาชนะใส่น้ำ เช่น แก้ว ถ้วย หรือขวดเล็ก น้ำสะอาดเล็กน้อย ใจที่ตั้งมั่นในการอุทิศบุญ ขั้นตอนการกรวดน้ำนะคะ ข้อ 1 ก็คือทำบุญให้เสร็จสิ้นก่อน เช่น ใส่บาตร ถวายสังฆทาน ฟังธรรม เป็นต้น ข้อ 2 นั่งสงบ ตั้งใจอธิษฐาน โดยถือภาชนะใส่น้ำด้วยมือขวา หรือจะใช้ทั้งสองมือก็ได้ ข้อ 3 กล่าวคำอธิษฐานจิตในใจ หรือออกเสียงว่า ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ ชื่อผู้ล่วงลับ หรืออาจจะกล่าวรวมว่า เจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษ ขอให้ได้รับส่วนบุญนี้โดยทั่วกัน ข้อ 4 เริ่มเทน้ำลงพื้น หรือภาชนะรองรับอย่างช้าๆ ขณะเทน้ำให้กล่าวคำว่า อิทัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย แปลว่า ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุข เมื่อน้ำหมดแล้ว หยุดเท แล้วกล่าวว่า สาธุ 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 หรือจะกล่าวเพิ่มเติมว่า ส่วนบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ ขอจงสำเร็จแก่ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเถิด ความเชื่อเกี่ยวกับการกรวดน้ำนะคะ เชื่อว่าดวงวิญญาณสามารถรับรู้และรับบุญได้ ถ้าตั้งใจอุทิศให้ เปรียบเหมือนส่งพลังบุญไปยังภพภูมิต่างๆ เป็นการแสดงถึงการไม่ยึดติดในบุญแต่เพียงผู้เดียว ข้อควรระวังนะคะ ประเด็น ห้ามทำแบบขอไปที คือต้องมีจิตตั้งมั่น ทำด้วยความตั้งใจจริง กรวดน้ำไม่ใช่เวทมนต์ เป็นการอุทิศบุญ ไม่ต้องใช้น้ำเสมอไป การอุทิศบุญทางใจโดยไม่ใช้น้ำก็ได้ผลเช่นกัน ดังนั้นนะคะ การกรวดน้ำคือพิธีกรรมอันงดงาม ที่สะท้อนถึง จิตแห่งเมตตาและกตัญญู การแบ่งปันบุญกุศลกับผู้อื่น เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจเราสงบ เป็นสุข และมีสติรู้ตัวเสมอว่า ทุกอย่างไม่จีรัง ความดีเท่านั้นที่ติดตามไปได้
ความหมายของให้ทาน ให้ทานหมายถึง การแบ่งปันสิ่งของหรือความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการทำความดีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จุดประสงค์ของการให้ทาน 1. เพื่อฝึกความเสียสละไม่ยึดติดในทรัพย์สินหรือของรัก 2. เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นทำให้สังคมดีขึ้น 3. เพื่อสร้างบุญกุศล เป็นพื้นฐานของการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น 4. เพื่อกำจัดความโลภลดความเห็นแก่ตัว 5. เพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับธรรมะขั้นสูง เช่น ศีล และภาวนา ประเภทของทานตามหลักพุทธศาสนา 1. อามิสทาน การให้สิ่งของ เช่น อาหาร เสื้อผ้า เงิน ทรัพย์ เครื่องใช้ เป็นต้น เป็นการช่วยในด้านวัตถุ 2. ธรรมทาน การให้ธรรมะหรือความรู้ เช่น การสอนหนังสือ การให้คำแนะนำที่ดี การเผยแผ่ธรรมะ ถือว่าสูงกว่าการให้วัตถุ เพราะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ 3. อภัยทาน การให้อภัย การยกโทษให้คนที่ทำผิดต่อเรา ไม่ผูกใจเจ็บ เป็นทานที่ทำให้ใจเราสงบ เบาสบาย และเป็นอิสระ วิธีให้ทานที่ถูกต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่าง 1. ก่อนให้ มีจิตศรัทธา เต็มใจให้ ไม่เสียดาย 2. ขณะให้ มีความยินดี อ่อนน้อมถ่อมตน 3. หลังให้ ไม่คิดเสียดาย ไม่อวด ไม่ดูถูกผู้รับ ตัวอย่างการให้ทานในชีวิตประจำวัน 1. ใส่บาตรพระ 2. บริจาคเงินให้โรงพยาบาล หรือองค์กรการกุศล 3. ช่วยเหลือคนยากจน 4. แบ่งปันความรู้กับผู้อื่น 5. ให้อภัยเพื่อนที่ทำผิดกับเรา ผลของการให้ทาน 1. ทำให้จิตใจเป็นสุข 2. เกิดบุญกุศล ส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง 3. มีบริวาร มีเพื่อนฝูง มีชื่อเสียง 4. ไปเกิดในภพภูมิที่ดี 5. เป็นเหตุใกล้ให้บรรลุธรรมได้ในอนาคต